สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่
โอเอซิสเวิลด์
ใช่
มาทำอะไร
มาดูการแสดงปลาโลมา
อ๋อ ถึงแล้วใช่ไหม ซื้อบัตรยัง ซื้อบัตรแล้ว บัตรราคาเท่าไหร่ ไม่รู้ โอเค เข้าไปดูกันไป
เข้าไปไหน ตอนเราออกเสียตังค์เหรอ
จ่ายมาตังค์มาแล้ว
เย้ แล้วก็เข้ามาข้างในแล้วก็มีร้าน
ไป
ว้าวมีร้าน
เฮ้ยเขาบอกห้องน้ำด้านซ้าย
แล้วก็มากราบสวัสดีกัน ถึงแม้ว่าโลมาจะไม่มีมือ แต่มีครีบสวย เอาครีบประกบกันระหว่างอก แล้วก็กราบสวัสดีกันครับ สวัสดีค่ะ Dolphin greetings you มารยาทไทย อนุรักษ์ไทย กราบสวัสดีแบบไทยไทย สวัสดีค่ะ Hello สวัสดีครับ Good morning everybody. How are you? Здравствуйте. ជំរាបសួរ សួស្តី สบายดี မင်္ဂလာပါ Kumusta สวัสดีค่ะ Greeting. After greeting, beating the water by their tails. ยกหาง ขึ้นขึ้นลงลง ไม่ใช้นกหวีดไม่มีเครื่องกระตุ้นใดๆ ภาษากาย ภาษาใจ ภาษาไทย ดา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 ดีดาดีดาดีดา อย่างนี้ต้องเต้นกันหน่อย สนุกร่วมกัน ลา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  เอาว้าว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  ยกไหล่เต้นหน่อยยกไหล่ซ้ายหน่อยฮิฮิฮิโชว์จบเราจะมีการถ่ายรูปกับโลมาสีชมพู สนใจถอดรูปไตรโลมาปอชมพู Special Promotion ใบ150 บาท ออเซอร์เตจา อาเซกา ชุดโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะชุดชุด โอ้ยเรียบร้อย เราจะโชว์พุงกันสวยๆ กล้องก็ดีโทรศัพท์ก็ดีเตรียมตัวนะคะ ลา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  Jumping show โฟกัสและเตรียมกดชัตเตอร์ โจ พุงสวยมากสวยมากมากไปลอดห่วงกันจ้า Dolphin jump to the shore มามา ลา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  We have the baby dolphin. Baby dolphin jump to the shore. ไตรโลมาโลโจก่อมวยกองสำแดง ฮึบโอ Two loops, two loops. La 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 la. Everybody, the dolphin jump to the shore again. ปีกองสำแดง โดด โดดโอ้2 บวก 2เป็น4มวยปีใบบน บนกองสำแดง ดา ดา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  ลุย ลุย โดด เอ้ยเพียบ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 โอ้ แล้วเราก็ไปโชว์ลีลาที่น่ารัก คนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆสวยเกินเร็ว อ่ะสวยเกิน อ่ะอ่ะอ่ะมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆอ่ะอ่ะมองที่ใด มองที่ใดขอปากครับขอปาก เอาปาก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 ขอบคุณค่ะ โอ้แล้วเราไปเซิร์งกันเอาครีบขยับปามจังหวะ น้อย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  ลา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 ดีดาดีดาลาดีดา ลา ดีดาลาดีดาดีดาดีดาลาดีดา ลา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  ชะชะชะเอ่ยขอบคุณครับแล้วเราก็จะไปเดินไปนอนไปเดินไปนอน เลือกเอาคุณจะเดินหรือจะนอนเดินฮะเดิน Dolphin stand up stand up and walking show โอเคงั้นเราเดินสวยๆเดินกันไปข้างหน้าเฮ้ยเฮ้ย ลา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  ผ่าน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  นอนกันดีกว่าง่วงนอนจังเอ Dolphin sleeping Dolphin sleeping show เค นอนแล้วนอนแล้วพูดถึงนอนคืนนี้ใครเป็นลามนูน ใครคะ ยกมือหน่อยยกมือหน่อยใครเป็นลามนูน โอ เค นี่ไงหนูก็ยกเนี่ยหนูเป็นลามนูนหมดเลยเห็นป่ะเนี่ยด้วยเนี่ยยกขึ้น <laughs> เป็นลามนูนหมดเลย <laughs> เออนี่ลามนูนเห็นป่ะเออ โอ้ sleeping แล้วก็ตื่นขึ้นมาเราจะไปเช็คบอลโชว์ Dolphin Dolphin check the ball first. Check 1 2 3 4 ลา ลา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  ลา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  อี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  ผ่านค่ะ เราเตะบอลโชว์ Dolphin kick the ball show with their tail. เซดา เซดาโฮโฮ เซดา เซดา โกโกโอ้ย โอ้ย ยังไงกันดีล่ะเนี่ย ฮึบโอ้ยเอาไปเล่นกับท่านผู้ชมดีดีไหมโอ้ย ช่วยด้วยครับขอความกรุณาผู้ใหญ่ใจดีช่วยด้วยครับ ช่วยเก็บบอลให้น้องหน่อยครับ ช่วยดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับช่วยดีครับ ขอบคุณครับ thank you ครับเฮงเฮงเฮงปังปังปัง ยิงโอ้ยยิงโอ้
ป้าเมื่อกี้ฟันลงมาจักรยานอากาศอ่ะ
1 2 3 4เอ้า1 2 3 4ว้า Lucky water ตัดตัดตะละตัดเหลาตัดตัดตะละตัดเหลาตัดตัดตะละตัดเหลาโอ้ย ปับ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 ตะละปับปับโอ้ย ขอบคุณครับ เขาจะสปริงตัวขึ้นไปเพื่อจูบ เนียงสรันบองบองสระนอน เสียง ดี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  เนียงโอ มามา Wake up แล้วก็ตื่นขึ้นมาเราจะได้เต้นออกกำลังกาย do exercise โอ้โอ้ เงาเงา ถึงไฟแรงว่าล่วงมาลอย ถึงเวลาขอหลับขอวน คนละที่อยู่แดนไกล เฮงที่โดที่ดงที่โดที่ดงที่โดที่ดง After dance, I feel try. Don't worry, we will massage you. Massage. พี่น้อง โลมาจะนวด ศีรษะจะหลดปลายเท้า Massage. Dolphin come up and massage the trainer. นวดนวด นวดเลย นวดให้ โอ้ย ว้าว ปรบมือให้ค่ะ แล้วเราก็จะไปสไลเดอร์ แวะ แล้วเราก็อุ้มลูกแล้วเดินไปชมกันครับ Dolphin carrying baby holding the baby and walking show. ดำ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  ดำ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 ตาดาตาดำเออว่ะเออว่ะเออฮึบโอ้ย เฮ้ยยาอึ๊บเออ เราก็ไปเล่นเวทกัน กติกาง่ายๆเลย ห้ามใช้ครีม มันอย่างเงี้ย มันอย่างไง เอ้า ลาลาลา หนึ่ง สองสามฮึบฮึบหนึ่งสองสามส่งเลย ฮึบโอ้ โผล่ ดิ่ง ไม่โดดได้ไหม สปริง มีข้อแม้ ข้อแม้แต่เช้าเลยนะครูสอน อันนี้ไม่ใช่หนู ทิ้งหมดต่างหาก อ๋อ ขอบคุณค่ะ โลมารักเพลง เอาปรบมือให้ค่ะ โอ้โห น่ารักมากเลย โลมาเป็นสัตว์พิเศษ เขามีความมหัศจรรย์ทางด้านเสียง พูดถึงความมหัศจรรย์ของเสียงก็คือคลื่นเสียงที่สูง เป็นประโยชน์กับผู้ฟัง ทำให้เกิดสุขกระปรี้กระเปร่าและ active ได้ อย่างผู้ที่เป็นอัลไซเมอร์ ออทิสติก ความจำเสื่อม สมองเสื่อมลงลืมนอนไม่ค่อยหลับ หรือวัยทองเนี่ย เขามีการวิจัยนะ ถ้าเกิดไปอยู่กับโลมานะ สุดยอด ขอเสียงปรบมือให้กับน้องค่ะ เอาครับไปชมชุดปิดท้ายกัน จากนั้นเดี๋ยวรบกวนพี่ฟ้านะคะ ช่วยอำนวยความสะดวกบัตรให้ด้วย ท่านใดที่จะถ่ายรูปกับโลมาให้นั่งเฉยๆนะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปเสิร์ฟบัตรให้ ยกเว้นของคุณน้องอมยิ้มเนาะ หนูมีบัตรแล้วนะคะ ครอบครัวน้องอมยิ้มก็จะได้ถ่ายกับโลมา ขอบคุณนะคะ ขอให้ได้บุญกุศลค่ะ เดี๋ยวหนูจะได้ถ่ายกับโลมาหลังจากที่โชว์สกรีนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไปรับและ take care ให้ค่ะ นะช่วยอำนวยความสะดวกให้น้องได้ขึ้นบันไดอย่างสะดวกสบายค่ะ ส่วนอีกท่านหนึ่งเจ้าหน้าที่ของเราก็จะไป take care อำนวยความสะดวกนะคะ ให้จองบัตรได้ วัดพื้นค่ะวัดพื้น เพื่อดูว่าเช้านี้พื้นงอกหรือเปล่า <laughs> และการแสดงของเราก็จบลงตรงนี้ คุณครูผู้สอนน้องนกน้องเอกน้องบุญจันทร์เทรนเนอร์ระวีวันเทรนเนอร์วาสนา เทรนเนอร์ธรรมวัฒน์เทรนเนอร์น้องฟ้าและทีมงานทุกคนบ๊ายบายครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเตรียมตัวนะคะ เรียบร้อยได้ป้อเป็นชัน นั่นก็คือการที่เราได้ถ่ายกับโลมาจองคิวเลยค่ะ จองตรงนี้ได้นะคะ
อ่ะไป
ป่องอะไร
ของนั้น100 บาท
ไป
100 บาทค่ะ ป้าย นี่ไง
อ่าใส่ถุงมือนะต้องใส่ถุงมือก่อน
กันเปื้อนกันเปื้อน ใส่ได้ไหมพี่
นี่
โอเคซื้ออันนี้ 100หนึ่งถังแถมหนึ่งกล่อง
โอ้นี่เยอะ
ถ้าซื้อ300ถังเอ้ย300 บาทแถมหนึ่งกระป๋อง เราเนี่ยซื้อ100
ไอ้ปลาหน้ายิ้ม เออเปียกอ่ะ
มันก็จะไปอยู่ตรงคนที่เขาจุดที่เขาให้กันไงเราก็มาให้ตอนเย็นไง
โอ้ย
นี่ไงนี่ไง
นี่ก็มีนี่ไง นี่เนี่ยเดี๋ยวมันก็มา
อยากป้อนจากมืออ่ะ
โอ้นู่นนู่นนู่นเลอะเลยนู่นอ่ะ
ว้าว
นี่แหละลอง ที่มีไหม ว้าว ตัวใหญ่ อ่ะ
What the
ตัวใหญ่กว่าชี้ ไปไกลๆ
ปลามาตรงนี้หน่อยปลามาตรงนี้หน่อย
มาแล้วมาแล้ว
ปลามาตรงนี้หน่อย
ไปไกลๆ มันเปียกแล้วดินี่
ตัวใหญ่มาก
ไปตรงนู้นหน่อยเอาไปดีมาแล้วนี่ชี้ตรงนี้นี่
นี่มานี่แล้วนี่
นี่
นี่มานี่
มันต้องให้ขึ้นมาข้างบนเนี่ยไม่งั้นมันจะกระโดดขึ้นมาไม่ได้นี่ อ้าว นี่ตรงนี้มันเอางับ
เอาแม่หนูจะปล่อยแบบจุลศิษย์ไป
ต้องให้มันลอยน้ำมันจะขึ้นมาเออนี่ไง
เร็วๆมันลื่นเร็วๆใครจะกินก็กินเร็วๆมันลื่น
ใส่สิมาแล้ว
รอให้มันอ้าปากก่อน
มาแล้วมาแล้ว นี่
อุ้ยอันนี้ไม่แรง หนูกินเปล่า หล่นใส่ปากเลย
ไม่ปลาตรงนั้นต้องไปทางโน้นเพราะเดี๋ยวมันมาชนตรงนี้นี่ไง ไปทางโน้น ตรงนี้แม่บอกให้ไปทางโน้น
ทำไมอ่ะ
เออมันจะได้เดี๋ยวมันชนไอ้นี่มานี่ไงไปไกลๆเออ
โอ้ยเลย
ไง
หัวเองอ่ะ
อันนี้คือให้อะไรเนี่ย
ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟนี่เป็นอาหาร
ดูดไหมมันดูดไหม
ดูด เนี่ย มันรู้มีอาหาร มันดูดแล้วมันก็ไป
อ่ะเอียงเอียงหน่อยเอียง เออเอียงให้มัน
ที่ลงไหนวางไว้ดิเดี๋ยวมันก็มากิน
ใช่ใช่ ดูมันกินแล้ว
อ๋ออย่างนี้ดูดง่ายหน่อย
จีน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 
จี้ปล่อยให้เขาดูดไปสิ
มันแทบจะดึงไปเลยอ่ะ
ก็เขาดูดไง เขาดูดสิลูกเออ
มันแทบจะดึงไปทั้งอันเลยอ่ะจะดึงไปทั้งไม้เลย แม่
หนูก็จับมัน
ว่า โอ้ย โอ้จีนจีน จีนหนูเปล่าจีนหนูเปล่า
หนูลงไปสิ เอาจิ้มเอาหัวจิ้มไปเอาไปเก็บที่ลูก
วางไว้เหรอ
เอาไปเก็บที่ลูก เอาไปให้พี่
เนี่ยแม่มันก็ดันขึ้นมาอยู่นั่นแหละ ขอดูก่อนนะดอกเบ้า
ไม่ต้องจุ่มเลยจุ่มเลยมันไม่อยู่
ขอโทษครับ
ไป
เป็นชุดหนีน้ำอ่ะ
อย่าพึ่งน้องยังไม่เสร็จ
นี่หน่อยก็พาหนูมานี่หน่อยอะไร
อาจีกำ30 บาท มี4โปรโมชั่น4ชุด100 บาท เราจะไปให้อาหารกวาง ลูสะ
ว่า วาเลนเดีย
นี่กวางไม่ใช่เรนเดียร์ลูกลูสะ
หนูกลัว
วางก็มา
ให้ปะให้ไปให้กุ้งด้วย
แม่ให้คนเดียวหนูไม่ให้
กำลังหิวเลย
ปะปะ จ้ะ นุ่นก็มี ครับ
คนกับหนูอยากให้อาหารปลาหมอยักษ์เดียว
กำลังหิวเลย มันก็หนูจะมาเลี้ยง
เอาหล่นแล้ว
อ่า
อันนี้เร็ว
ให้เลยยื่นเลยยื่นใส่ปาก
มันสั้นไปแล้วอย่าออกมาหน่อยนึง
นี่โอ้มันมา
มันโมโหแล้ว
หิวจัดเลยเนี่ยหิวจัด หิวจัดเลย
อีกตัว
เหม็น
มารอแล้วนะก็รอแล้ว
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
ชี้
ว้าว
หักทำไมล่ะไม่ต้องหักหักเราจะเงียบหนู
เฮ้ย
นี่ที่มา
<laughs>
ตัวนี้มันไม่
มานี่
มันออกไม่
ชี้มานี่ชี้มานี่มานี่
ไอ้หนู ไอ้หนูกินเร็วไอ้หนู
ยื่นให้มันกินลูกอย่าแกล้งเขา
ไอ้หนูไม่หนูจะให้ตัวนี้ตัวเล็กน่าสงสาร
แบ่งให้คนอื่นกินเลยอ่ะ
ไอ้หนู กินเร็วไอ้หนู
โธ่มันมีหลายตัวนะ
ไอ้หนูไอ้หนู
เอามาครึ่งหนึ่งแม่ร้องไห้แล้วเธอก็ให้ตัวเล็ก
ภารกิจก็คือจะให้อาหารตัวเล็กนะ
ตัวเล็กอยู่ไหนนู้นตัวเล็กอยู่นู้น
ไอ้หนู
ให้อาหารตัวเล็กแต่ตัว
ไอ้หนูเร็ว
ไอ้หนู
ใหญ่มาแย่ง
ตัวใหญ่ย่างกินหมด
นั่นไงนั่นไงปากเขาอยู่นั่นไงเออ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเย้อ่ะอันนี้ให้ใคร
เอามา
ไอ้ตัวเล็ก
นี่ทุกคน
ใครได้ก็เอาไป
เฮ้ย
อ้าว
มันไกลเลย
ไปไกล
ข้างหลังอ่ะ
มองไม่เห็นแล้ว
เออ ไปแล้วไปแล้วไหน ไป อยากยังไม่อยากออก
หมดแล้วให้อาหารปลาให้อาหารกวางปลาคาร์ฟเสร็จหมดแล้ว
ปลาโลมายังไม่ได้ให้
โอ้เดี๋ยวเตรียมตัวกลับแล้วหมดแล้ว
ปลาด้วย
เยี่ยวเก่ง
โอ้เจ็บ
ที่กวางมา เสร็จแล้ว
นะ
เตรียมตัวกลับนะ กลับยัง กลับยัง เอา กลับยัง
ยัง
กลับได้แล้วหมดแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
ไปที่อื่นต่อนะครับ
อยาก ไปเที่ยว
โอเค
ไปเที่ยวที่อื่น
โอเคไปเที่ยวที่อื่นต่อนะ
ป้าครับ
ครับ
ซื้อของกลับบ้านด้วยได้ไหม
ได้
ตุ๊กตา
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไปกลับ สนุกไหมวันนี้บอกปลาก่อน
ใช่ใช่
ชี้ครับสนุกไหม สนุกไหมวันนี้ดูปลาโลมา แคะขี้มูก
สนุกครับ
สนุกไหม
เอาน้ำไหมครับ สนุกครับ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อ ตอนนี้เราจะออกจากอะไรนะ การ
โอเอซิสเวิลด์
Oasis World เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อ
ทำไมดูนะ
ค่ะ โอเคเด็กๆสนุกไหม บอกเพื่อนๆดีให้เพื่อนๆมาเที่ยว
ว่า
บอกเพื่อนๆก่อน มาเที่ยวนะโลมาน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักมาก และเก่งด้วย เดี๋ยวชวนเพื่อนๆมานะ
มีให้เล่นกับปลาโลมาด้วย
มีให้เล่นปลาโลมาด้วย แต่เราไม่เล่นเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาเล่นเนาะ
ไป
โอเค บ๊ายบายเพื่อน